นั่งมอเตอร์ไซค์นุ่งสั้น เรื่องของฉันมันไม่ใช่เรื่องของใคร พูดมากกว่าปากตะไกจะบ้าหรือไรคนผีทะเล
คิดมาอุลาช้ำชอกผัวไปนอกเอาหำไปนำ เอาไปบ่เอาไปเตหำเอาโจยไปนำหีจะทำอย่างไร
คิดมาอุลาร้อนเผาลมหนาวหนาวอยากจกคอยเก คอยผู้ชายมันกุยแท้เดยามจกคอยเกสิเปเล่าสองลัง
อ๋อกันได้จกให้เดียวกันที่เปเราฮอดสองลัง
เออ
เว้ยจะแม่นคักเนาะอีสมมึงสิว่ามึงงามเนาะ เฮ้ย
กู
นายหลาย
อีสมตีนั่น
อีสมจ้ะน่ะ
เอาตี
เออ
อยู่บ้านมันซื้อบักหยัง
บักทวัชชัย สร้างเว้ย จังได้มาหลวงมาหลายแต่คนเท้าหาพี่น้องเนี่ยเด้อ
งานฟรี ก็ร้องเสียบัตรที่ละขาดทุนไปขาดทุนตัว มือนี้บ่มีหอดสอสอ
ยังสอสอ
สังสีแหละเนาะ
หามึงเอ้ยอาศัยละพี่น้องบ้านน้องหยาเขานกนะคะยกมือนะคะ ใส่ละ บ้านน้องหยาเขานกนะคะเด้ออันปากข้าวเนี่ย
ข้าวหยัง
หูจักจ้างในหมอลำจะหาเบิ่งตะบ้านอื่นหลาย
ป๊าด เสียงห่ออยู่นี่น้องหยาเขานกเบิดที่นี่ อุ้ยขันชีที่ปริยายบ้านพยุบันไพซะ
แน่ จิย้ายไปอยู่บ้านไผ่เด็กกูหัวตะหนีจากหันน่ะ
หนีหยัง
บ้านหนีจังไดบ้านแม่เฒ่าเก่ากู
เอา มีแม่เฒ่าติ
เออแม่เฒ่า
แนบอยู่หันมีแม่เฒ่าอยู่นี่เชื่อว่ามีผัวสนะ
เอาป๋าไม่เอาผัวเนาะมันผิดผู้ใดล่ะ
เอาติ
มึงหูว่าเปียงกูก็ได้ป๋าจากบ้านน้องหยาเขานก
เป็นหยัง
กูสั่งน้ำซี่มันขึ้นดูโพด
แน่จะเป็นเพราะว่าดามพอดี
เป็นหยัง
ปัญญาน้ำซีลงกับว่ามันแรงอีปอบมึงเอ้ย
เอากระจังบาคนเนาะ
ตายฮา นี่หยัง
ซองหาซื่อๆล่ะ กูยันแม่เฒ่าเก่ากูมาสนอก
ป่วยห้าจังสิก็มีคนเอาอยู่ติพี่
นี่บาวากะสร้างแล้ว บัดถ้าใส่บีเข่าเนี่ยกูมุ้ยบัวบ่อืดบ่อยากได้
โอ้ถ้าพ่อกระป๋าผัวฝรั่งมาเอาเนาะ ยักสิมาหัว
ไปอย่าง
คือว่าผัวอยู่นี่เนาะคือว่าผัวเป็นนักดนตรีเนาะ
อย่าเป่าเอาเงินสักก่อน
จากใส่
ว้ายแตงโมที่ไม่ใช่ดารา
ฮะ
แต่ก่อนเขาเป็นแตงโมทุกวันนี้เขาเป็นบักอือ
นี่บอแตงโมที่บอใช่ดาราน่ะนะ ได้อยู่ดาราเห็นยังมันน่าเกลียดดอกอีปอบ <laughs> เออเอาแม่100บาทุ่มเกียร์น้อยเท่าละ 2,000 3,000 ฮะ แมนขอบคุณเทกระเทย20 บาทเอาพันเอาหมื่นไปถัดทุ่มพระเอกเด้อย่ายเด้อ
เออ
อุ้ยมาบอกทับกูไหลอีปอบ
ขอบคุณ
ดาราเฮ็ดหยังบ่น่าเกลียดเอาผัวคนไปเสื่องโพดลงเฟซกับบ่น่าเกลียด
เอาทายคักคักทายคักคักโอดทายคักคักหัวเข่าเมียนั่น
อ้างแต่ว่าเมียทายดีดีมันซื้อพระเอกหยังก่อ
บักโอด
บักโอด ซื้อนามสกุลมันหยังก่อ
ฟอนอ้อมโพน
มันซื้อหยังก่อหมอลำเสียงไหลสิทธิชัยพันแสนบ่ล่ะ แต่นายนะมันแต่สั้นเรา
ขอบคุณก่อนสันขอบคุณทีมงานซ่านเล่านะคะ
ค่ะมือนี้หมอลำกับเบิ่งหมอลำหลายนะคะ ขอบคุณซาลาบันเทิงศิลป์ขอบคุณลำเพื่อนโชว์ขอบคุณหนึ่งเพชรเมืองไซขอบคุณหนึ่งในสยาม
ขอบ
คุณนกเอียงมู
อุ๊ยขอบคุณใจเกินร้อยออกจากงานไหมเหรอเขาสิมายุค่ะ
จะปากไปไอ้ดัง
เอาตะกี้กูได้ผัวอยู่เนี่ยกูเศร้าแล้วเด้
ผัวผู้ใด
มือกอง
คือเศร้าแล้ว
บ่เศร้าจังได้เท่ากะเท่า
ใส่ฮะนี่
ลุกขึ้นโชว์ยุโชว์โฉมดูลุกขึ้นดูเท้า
ว้า
ทั้งเท่าว่าเท่าใดเด้
อีหยัง
อย่าให้มันยิ้ม
เป็นหยัง
มึงเบิ่งลวดประตูโค้งวัด
พ่อยายห้านี่กะเท่าให้เขาทวงอีหลีอ่ะไปตีกองเนี่ยเพราะอยากเท่ากะหาซื้อมาใส่แน่ร่องพื้นนะนะ
ล่องพื้นหยัง
นูเทียล่าทาแล้วปัง
พื้นท่าแล้วปังบักกะนีท่าเท่าได้แห่งหนาด้าน
บอกมือวัดของกระท่าปัง
ตี
เอ้ยท่าแล้วฉันบอกเขมรเขายิ่งกันเลย
อย่ามึงมันคนละปัง
จะบอกคือข่อยข่อยกับมี่คือกันเขาบอกถ้าบอกสู้จะฟัง
เออว่าติถามดูละใส่ละผัวโต
พุ่นดี
ใส่
มือเบียดมือกีตาร์พุ่นดี
มือเบสเสียสมๆจานเบิร์ดนั่นตี
เออ
บุ้ยสันแม่ปันลำโบขี่โพขึ้นโลกตับนี่ละ
เจ้าอย่าไปดูถูกมันเด้อ
เป็นหยัง
เจ้าหูบ่เป็นหยังขอจังมากมัน
เป็นหยังคือมักน่ะ
จะเบิ่งทามันเล่นเบียดเล่นกีตาร์โลด
เจ้ามันแม่นเล่นเบียดคือเก่าสังคั่งอยู่เนี่ย
จะเบิ่งนิ้วมันหลดไปหยังพี่เอ้ย
ผิวดีตี
ผิวดีแล้วก็มองพลย่ามเบิ่งแต่ฉันกับพี่ผัวน้อยอยู่ดิ
ผู้ใดผัวน้อยบัดนี้
พุ่นเด้ซุ้มเครื่องเป่าน่ะเด้
ใส่แว่นดำๆนั่นน่ะ
เออ
จานเออาเมืองอุบล
โดย
ยามมื้อเว้นมาสัน
เป็นหยัง
แต่งตัวปานคู่
เออ
สบู่ซ้ำห้อนนี่แหละ
ใช่แท้ครับพ่อก็อาบน้ำดอก
โอ้
แต่อย่าประมาทศาสตร์คุณเครื่องเป่ามันดีจะได้ว่าตี
ว่าจังใดเลย
จะเบิ่งไว้แล้วมันดูดเครื่องเป่าหลด
ยิง
เนี่ยซุ้มแม่ห่างนั่งหมายเบิ่งหมอลำนี่บ่ได้มาเบิ่งแต่พระเอกซื่อๆเบิ่งแต่ซุ้มเครื่องเป่านี่ก็ได้เหมารถน้ำผุดตอนนั้นแม่เนาะเบิ่งแต่ลิ้นมันเป็นหยัง
อุ้ยกูมึงเอาโหลดอีกอากูเสียวผู้นั้น
เออมันผู้ดีขึ้นอยู่
เออ
ตอนนี้กำลังเครื่องเป่าบ่ทำงานเนี่ยกำลังมีสีมีวันขึ้นคันปีกายนะบ่พี่เอ้ย
เป็นจังได
ล้มตองซื้อๆกับปิว งงไหลอย่ามาเบ้านั่นเบ้านี่
เป็นหยัง
มือบ้านสิไปคุดทุลาน้ำคือบ่อยู่หันอยู่ซ่าจากแต่หือปวงตีนเปิมถามไม่เอา
กูบัวอยู่เฮียนเสียหามือแล้วตัว
เป็นหยัง
กูหนีหนีไรบ้าน อย่าเบ้าหลายอย่างอายคน
เอาจักเจ้า
หกเจ้าเจ้าละ300ผลมึงมามือหนึ่งตกมือจักร้อยมึงมา
อีแม่เอ้ยสัมพอ4-5 โมงแรกว่าสิไปคุยธุระน้ำเฮือยายปวงขอยว่าแต่อยู่อิสราเอลน้อง
เอาจังไดจังหวะอยู่อิสราเอล
แค่ขี่รถอ้อมเฮือนอยู่
บ่แขกขี่รถอ้อมเฮียนจังไดมึงลองเอากับคนไทยเบิ่งจิหลัดไปรีใส่มันก็น้ำหาเห็นแต่ว่าไปกับบักแขกเนี่ยเอากับบักแขกเนี่ยไปรีใส่มันบ่น้ำจักเจีย
เอ้ยอับอายใช้แต่อัตตาหน้าลาด
มาเบา
คือคอยนี่คอยนี่คอยบ่เข้าหนีมาแล้วนี่คนไทยเขาเอาพื้นจักเถื่อ
เอามึงเฮ็ดจังไดแต่ละเดือนมึงจังอยู่รอด
ดอกลอย
โย
อหย่าง
ดอกร้อยกับหนีแล้วมันต่างกันหมองใด
หนีไล่วันได้หนีสุมือดอกร้อยหามือหนีเธอหนึ่งได้ไง
โอ้
สมมุติเขาเอามา1,000กับทรงมันน่ะหามือ200 200 200หาอาทิตย์กับ1,000
หามือกับ1,000
แต่ว่าบ่เบิดอาทิตย์ที่6มันมาดำน้ำดาแม่ข่อยเนาะ
เอามันว่าจังไดจังบางสั
อีสัตว์เด้อยังไม่หมดเอามาอีก1,200พะนะ
ห่วยอันที่ส่งไปน่ะเป็นดอก
เออเออ
ตราบใดยังบ่ทันที่ส่งต้นนี่บ่ไม่จบ
เออ
มิฉะนั้นกูเอารายวันคือเก่า
เที่ยวหนึงข่อยเอาเงินข่อยเอาต้นมา500ส่งดอกอยู่25,000คุณจังเบิด
โอ้ยดอกต้นน้อยๆดอกมาหลายเมมันเถอะ
เย่เย่มาฝ่าไปให้แม่แม่ แม่ เกิดเรื่องไงแล้ว เกิดเรื่องไงแล้วแม่
เกิดเรื่องไงแล้ว
แม่
มึงสิห้องหาพ่อมึงสิกูยืนอยู่นี่มึงสิเบ้าหยังกะเบ้าแท้แม่ โอ้ยมันเจ้าแล้วเอาไปแท้แม่เอาไปแท้
เบาหวานขึ้น
เออ อีห่านี่มึงเครียดให้ไผมึงตีกูแห้งแท้
ผู้ใดนี่
ตายนกเป็นปั๊มบุก
มึงเครียดให้เลข22ตีปอบ
เมื่อป่านตอนอี
ผู้ใดฮือ
ลูกกู
แน่ลูกกูคือได้กับมาการลูกข่อยฮะนี่
สุขคือได้มาน้ำกัน
แม่
ฮะ
ตู้ข่อยมาแต่สันกี
โอ้มาแต่สี่
แม่
แม่นหยัง
แม่
เออ
ไม่ไงเสีย ไม่ไงเสีย
โย ข้าแต่หนีหนีแล้วว่าหลายบ่หูจักหอดแม่เสีย จะมาเจ็บจะมาป่วยย้ำได้
เจ้ากับมีเบดมีไล่ข่อยจะแต่อันตีสิบอกกันโยเอ้ยบอกอีแม่กินข้าวเนี่ยแต่ขนาดที่ว่า ก่อนเราสิเสียแล้วมีอาการจะไหนละเนาะ
เราสันอีเมียเราสันจะเศร้าเท่าสวยกับว่าเศร้าสันจนหอดตุ่มหนึ่งพุ่นใด
มันเป็นบ้าหมูหรืออะไรบู
บ่
เราคือ
จังใดจังปล่อยให้สันจะต้องจะเที่ยงหอดทุ่มหนึ่ง บ่มีผู้ใดอยู่นำเล่าสิล่ะ
พอลุงอยู่กับเรา
ไอ้เจ้ากระไรเนาะ
กูมานายไอ้กูแท้กะอยู่กับแม่ก็ยังบ่พาแม่ไปหาหมออยู่
1669กะมีกระบอกต้องหาบอต่อเพื่อกะมีรับสาย
สั่นจะเที่ยงหอดทุ่มหนึ่งก็เลยเบิดจิละ
บ่เบิดจังใดไม่ไงสันไฮโลออกตาตั้มน่ะ
เออ
แห้งแหบมึงเอ้ย
เป็นหยังก่อ
ไม่ไงสันไฮโลเสีย
โอ้ยบักสันดานลูกบักหมาสี่แม่มึงเอ้ย มึงก็บอกว่ามันยังเสียไฮโล
กะลาว่าบ่จบเจ้าให้ก้อนเด็ก
กูละว่ามันเสียชีวิตท่านดอก
แม่
เออ
ก้อนหลาสิมาหลาล่องได้แต่ว่า40 บาทผู้ได้เต็งตั้มนั่น
มึงก็ยังไปเล่นน้ำเขาอยู่
ตาทุดท้ายหลาเต็งตั้มอีกมันออกตั้มไม่ไงบ่ให้เงินหลาแม่
มึงเห็นจังไหน
ข่อยก็เลยแลกเปลี่ยนให้โลแล้วมาเลยแล้วเนี่ย
ว้า แม่นห้องตายละตีแม่
จับแลนลี่มาเลยแล้วข่อย
สาว
ฮะ
อย่าไปคืนเล่าเด้อ
ไม่ยัง
หนาวหนาวจังเสียไปเห็ดเบา
แม่ ก้อนหลาสิมาบางหันนี่ไม่ไงแล้วกินข้าวใบเกียได้แม่
สมบบอกแล้วกินข้าวบายกับลูกไฮโลนั่นนะ
มีทางออกอยู่
เฮ็ดจังไหน
ฉันมีเบอร์ดอกล้ออยู่เอาบ่
โอ้ย
ก็เลยสิบ่ได้อยู่เฮียน
มันบ่ได้ นั่นดอกบุ้ม
มาทำมาหากินนี่มา สิพาหาปลาไปขายเนี่ย
บ้านแห่เนาะ
บ้านแห่ตอนเนาะ
อุ้ย แม่
ฮะ
สิบ้านแหติ
เออตุจิบ้านแห่
ให้ลาลองเหรียญน้ำน้ำแน่
อยากเล่นนะ
เศร้า ขันตุมว่าแต่ง้อมแห่อยู่บ่เห็นสูสูใจน้ำสิเฮ็ดจังใด
โอ้ยให้มันเหรียญโลดมันเหรียญโลดดีกว่าไปหาเหรียญแนวอื่น
อ่ะขนาดลงไปลากะติจิกตีนแหซอยอยู่ได้ล่ะ
เออ
เฮ็ดเป็นยุติ
เฮ็ดเป็น
เท่ละเนาะ
เอาขันสีลงอีหลีแก่เสียแก้ผ้าออก
แก้เสียแก้ผ้าออก
แก้ไหม
เออ
เอา อย่าถึงน้ำบ่ แก้แล้ว โดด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 
เดี๋ยว
โดดเลยโดด
เนี่ย
หยัง
มึงสิมาโดดแม่มึงหยัง
ไม่หยัง
มึงโดดลงไปหันปลากระต่ายเบิดหนองเท่าแล้ว
ตายจังได
โอ้ย
ละ
ฮะ
ใส่ส่งซะ
จักที่บอกให้แก้จักที่บอกให้ใจ
นี่ บ้านดากบ้านปงามครับ
ใส่
มาแตกเขือไปตีเดือนเลี้ยดีแต่ละ
โอ้
บักถ่าเรียนนี่แล้ว
เฮ้ย
ตายฮะเนี่ยอีหนอนบอลลงในหมูตีหนอน
เอาคอเลนอายุติแม่
ได้ตอนนะ
ถอดก็สนะ
กูแก้แล้วมึงก็ต้องแก้ ไผล่ะ
เดี๋ยวเบรกก่อน
เอียง
มารับรางวัลจากพงลำเพลิน
ไอ้พวกมา
ผัวเก่าหนูตัวนี้หิวเพิ่นอยู่คันบ่ได้ก็อีตายก็เสด็จก็อีสร้างเท่านี่
เออพี่
ขอบคุณค่ะพงลำเพิ่นพิธีกรอลังการโชว์
ขอบคุณครับไอ้พง สุขภาพแข็งแรง
จะเป็นพนที่แม่ยกหลายให้มูข่อยเนาะมูข่อยไม่แม่ยกเพิ่นเด้อ3 ปีเสียวขึ้น อีหนอน
จ้าจ้า
สัมพ่อกูหาหวิงไปสอนบ่วิ่งออกมาให้หาสแตกตีหวิงมึงตัดชุดหาสแตกมึงติ
คอยบอกให้เจ้าซื้อสุดไหวนะไม่คอยเจ้าบ่ซื้อจักเทียเนาะ
พุ่นเขาบอกสีขาวพุ่น
ห่วย
กี่ที่คัก
มานี่ถือ
เอาห่างแหเบิ้ง
ป๊าบ
อุ้ยธรรมะทะแม่งตัวละเนาะอุ้ยคือให้ อุ้ยป้า ห่างแหคือจังสีเอาเมียซะละ
อย่าเอาเมียต่อพี่
มันเป็นหยัง
แต่ห้อนไตนมบักแต่ขอกับใครอยู่2 ปี
เอา ภาษานอนให้ใต้ต้นบักแต้ซื้อขึ้นสิไข่
มันมีแตดเนาะ
อีหาเอ้ยก็อยากมีแห้งผุ่นได้หลายไปนอนอยู่ผุ่นมันจังมีแห้ง
อยู่ใส่ค่ะ
ใต้ต้นตาลภู
ว้ายมันเป็นอย่าง
มันมีโจ้ย
ค่อยไปแล้วต้นตาลผูมีก้อยมันเถ่า
ไป
มันแหงตาดตาดไว้เห็นตี
จะไปอยู่สาย
ต้องไปนอนไต่ห่มบักมี
เพราะบักมีมันมีหยัง
มันจะมีห่ำเด็กนอน
เอาใส่ใจ
เว้าเล่นเว้าหัว เอาตั้งท่า
ดุยเบิ่งแม่อสมอสิเสิร์ฟบอลเล่ พูดนะ เฮ้ย ฮะ
ของ
ของนี่เด็กของ
แห่ประท่านวานถาม
ของ
นี่เด็กของ
อุ้ยกะยังว่าของ
กันนี่เด็กของ
แหของเตียนกูเนี่ยไง
เอาแม่แม่เอาแม่
โอ้ยกูแม่
เอาแม่
กูแล้วจะตายน้ำห้ามง
เดี๋ยวทีมงานบาวบูไทยอยู่ใส่สัว มาไทยเอาตีนแตกเนี่ยตีนแตกของแห่ หากมึงเอ้ย
ให้เล่าของอยู่นี่แหละเขาไปเอาเงินไปเอาเงิน
เงินก็จะเป็นดก
หมอลำไหนอีกมาด้วยแถ ฮะ
ตีบรวม
จักบาท
ตีบรวม200ขันอยู่ในของนี่เป็นของกูผู้เดียว
ว้าย
เอากูเลยแล้วมา
โอ้สันดานอยู่วงไหนก็คือเก่าเนาะปวงเนาะ
สางออกดี
เอาใส่ใจใส่ใจเดี๋ยวเบิ้งทั้งฝุ่นเนี่ย เป็นตะปาลาย
ๆหนึ่งสองสามฮึบ
ไป
ไปใส่นอบาทนี่นอบาทนี่ ไปแล้ว ไปแล้ว
อย่าแลน
ไม่หยัง เอาแม่เอา
ลัดเด้อพี่น้องเอ้ยหมาสิลงป่าคอนผู้ใด แม่นหยัง
เอ้ยฟังนี่มาหลายแต่พี่
ปลาเจละ
เฮ้อผู้เฒ่า
แน่ เอาไปทางพุ่นไปทางพุ่นบัดนี่ ไปแล้วเด้อลงทงลงทาแล้วเด้อบัด ไปแล้ว พูด
เอออันนี้แค่แน่นี่
ไม่หยังอ่ะ
แม่นหยังล่ะใครแน่
ป่าเงินป่าทองตัวนี้ เอ้ยเหลือมาจักกลมเลยเด้อหนู เอออามา ยะเสียเอิญยาขอบคุณคุณนัทสำหรับ เหล้าดีๆวิสกี้ กินอยู่ปากอร้อนถึงหีนะคะ โทรศัพท์ไผ่ ใช่ได้อยู่บ่ โอ้ย อุ้ยป่านี่เพิ่นจะเอาอยู่นี่
ป่าหยังก่อ
ปลาหยัง
ป่าไส้แว่นนี่
มันเป็นป่าหยังป่าไส้แว่น
ป่าคาบของ
มันเป็นป่าคาบของ
ป่าหยัง
ป่าศพทง
ป่าศพท่องกับมาแมน
ป่าหยังจ้ะ
ป่านี่มันอยู่แถวบ้านไผ่หลายนี่
ไป
ป่าหยังหูบ่
ป่าหยัง
ป่าแรด มา
ขึ้นมาขึ้นมาบ่คือดอกว่าเอามองกลางๆนี่แม่ เอาว่างกลางๆนี่
อ่ะ
ใส่ใจใส่ใจ
เตรียมโตเด้อ
โอ้ยฮึบ ฮึบ
อ่ะบัดนี้เหยียบตีนเหยียบตีน
เหยียบตีนเหยียบตีน เอา เอา
มึงเฮ็ดหยัง
คือว่าเหยียบตีน
อีสัตว์กูบอกเหยียบตีนแห
เอาตี
ปึกอีดีเนาะ
ป้าดเด็บขมกูจังหงเลียด
แม่ เจ้า
เดี๋
คงเหยียบไปทางพุ่นเหยียบไปทางพุ่นตาที่จัดการเองทางเนี่ย
ยวกูไล่ก่อน เอาไปไล่มาแล้วเอาจิกซอยกันจิกซอยกันไป
เอาพี่น้องหัวยังบัดนี่ <laughs> แม่
อ่ะ
โอ้ยอย่ากองไปทางพุ่น
เอากูจิกตีนแหทั้งนี้กูกะกองไปทั้งพุ่นตัว
อย่ากองอย่ากอง
วิ่งเนาะ
โอ้ยแม่พี่น้องสิได้เลข
เลขหนัง
88แต่22กับไปแห้งแล้วเว้ยหนี
แต่สิกองมาทางหุ่นเขาเลยบ่ได้เห็นตีนแหก็เลยสิได้เห็นแต่ตีนหีน่ะ
วะ มานี่
อุ้ย เงี้ยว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  ยังบัด เงี้ยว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  เงี้ยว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 
มันหยังเงี้ยวเงี้ยวเงี้ยว
เห็นในโทรศัพท์รูปแม่มันขาดกัน
โอ้ยอีบ้าติ๊กตอกเอ้ยเฮ้
ป๊าดคือว่ามีป่าคือมีแต่บางหอยแต่เฮ้อ
เออเบื้องนี่หอยหลายแต่
บ่บ่อนบ่ยัง
นี่
ว่าหอยหยังล่ะโย
ปู๊ดนี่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  หอยบ่มีโตแม่
อุ้ยมันหยังหอยบ่มีโตแม่หอยหยัง
หอยแมงภู
โอ้ย
อุ้ยหอยแมงผู้กับบ่แม่นนี่
หอยหยัง
มันมีแต่หอยเหล่นไพ่
หยังหอยเหรียญไพ่
หอยแข็ง
โอ้ย
เฮ้ย
ฝุ่นเจือกใจร้ายซุ่มเหล่นดีๆ
คืดแต่อย่างเดียวเนาะนี่นี่หอยแห้งหลายคักต้มแซ่บดีนี่
แหหอยหยัง
หอยแสดงความรัก
ฮะ
อุ้ยมันหยังหอยแสดงความรัก
หอยจูบ
แม่ขอยอยากกินหอย
แน่
หอยหยังนอน
หอยหม
โอ้ย
ี
หีหมอย
ว้าย
ไปเป็ดซึ่ง
ว้ายปลา
แน่แน่แน่
พี่นะ อุ้ยได้ปลาแล้วพี่
อุ้ยป่าหยังย้อป่าหยัง
อุ้ยปลาไม่ทอดเกินหอด
นี่ป่าหยังคือจะมีแต่ก้นขีดหอด
ปลายุด
วะ
เราจะทำตามสัญญา ขอ
โอ้ยเจ้าเนี่ย
เอาละ
มีเบอร์โทรแล้วบางทีกูจะพาไปลงศรีสะเกษเดี๋ยวนี้
ทำไมใครจะมีปัญหา
<laughs> เขายิ่งกันตุ้ม
ไปต่อสู้กับแบบหุ่นเส้นก็สีมวนเนาะ
เอา
โอ้ยแน่แน่แน่อุ้ย มือหลวยหลายมันนึงเนี่ย
อุ้ยมันหยังละมื่นเวลาปลาไหลจีละ
เบิ้งเบิ้งหล่ะสิมุดเบิ้งก่อนเด้อมันเป็นป่าหยังมา
เสียงหมุดน้ำ
โอ๊ย โอ๊ย แม่
นี่ยัง
โพดพ่อแล้วหลาได้พญานาค
ฮะ
พญานาค
พญานาคอีหลีเนี่ย
มึงจะเบ้าเล่นเด้อ
สาธุเด้อว่าแกเห็นแต่รูปปั้นฉันเห็นโตเป็นโตโซ่จะขอเลขอุ๊ยแต่มาบอกเนี่ยตีจับมาได้เดี๋ยวลูกนะ
จะเห็นเพิ่นบ่แม่
เออ
นี่เด้
ลูกกูได้พญานาค
พญานาคพญานาค ของแท้เลยแม่
ยาบำรุงร่างกายตาพญานาค
ลูกกูเก่งเนี่ย
ย้อนอันนี้ละพระบ้านคอยบิณฑบาตบ่ได้เบิดมือ
โอ้ยโอ้ยแม่ก้อยก็ได้คือกันแม่ตัวบักใหญ่หนวดบักหลาย
อีหยัง
อุ้ยพี่หนวดปลาดุกนั่นนี่ปลาดุก
หนึ่ง
แม่คักคักป่ายังนองอัน
ปลาหมึก
โอ้ย
อีควายเอ้ยแต่พญานาคกับว่าปลาหมึกจะไม่อยู่ในน้ำจืดบางนี้
กันนี่เด้ปลาหมึก ปลาหมึก
แม่นหยังนั่น
ปลาหมึก
น้ำปลาตาปลาหมึกเนี่ย
จ้า
โอ้ขาสั้นเรากับสีน้ำปลาตาคนแบกกุ้งเลยเนาะ <laughs> กูสวน
แม่แล้วว่าไปเอาเงินแล้ววะ
ใจละ
คุณ
ให้ล่ะ
ไม่ยังบัด
จากใสค่ะ
เขาได้ปะ
บ่ต้องออกน้ำแล้วว่า
ขอบคุณค่ะ
กูจะได้ไหม
บอ
เราเป็นคนไร้ชื่อ
โอ้ย
เขาได้ปะเนี่ย
ได้สุคนต้นนี่
จักแล้ว
ขอบคุณน้องไส้ลานะคะ
ขอบคุณคร
เขาออกมาซาก็เขา
ั บ
น้องไส้เจ้าติ
เออ
แต่พ่อคือกัน
หัวแล้วบาดอยู่ใส่
ยุดใส่
แม่น่ะมันยังอ่ะ
แม่
นี่ยัง
แม่ เสียเสีย
โอ้ย
เย้
เสีย
มันบ่เป็นเสียดอก
แต่พญานาคกับปลาหมึกกับพ่อแห้งแล้ว
มันบ่แม่นพญานาคปลาหมึกเสียข้างหลังเจ้าแม่ตัวบักไงเนื้อ
อปัตเทอ
แม่
อีปวง
ไม่หยัง
กูไปหาอยู่บ้านทุบัตตายอยู่หยังอยู่พี่
เอาตุกข่อยมาบ้านแหสอนกุ้ง
มึงสิใจบ่ดอก
อุ้ย
โอ้ย อย่ามาทำซ่องท่วงคืออะไรทอ
จักเมื่อแล้วจักเมื่อแล้ว
สี่มือ
สี่มือมือละ300
จ้า
1,800เอามา
ปาด
สี่มือมือละ300ขึ้นเป็นหอด1,800
ดอกท่วมดอกดอกเพิ่มดอก
ดอกเนาะ
อันเดี๋ยวจะเฝ้าเด้ออันละ
ฮะ
มึงมาบางหันมึงมาไม่ไงเสียบะตี
เออไม่ไงเสีย
เจ
แม่ง
ปกติมาไม่ไงเสียมันมานั่งมาข่อยอยู่ดิ
แม่น
ดี
เออ
กูจะเล่นโตนเนาะอายุละจักปี
อายุแล้ว86
เฮ้ยกูได้ซื้อเลขให้ดอก
ไม่ไงก็ข่อยเสียได้
เออ เจ
เสีย
ฮะ
แล้วเงินทรัพย์นะแล้วงานทรัพนกิจแล้วเดี๋ยวข่อยสิใส่ให้ดอกเด้อ
อ่ะไม่ไปตายได้เงินมาล่ะ
ใส่เด้อ
ข่อยจะทรัพนกิจหมู่บ้านมาปิดให้ดอกเงินรายวัน
บ่ใส่กูตีฮอดบ้านเด้
อุ้ย
จ้า
มึงลองบังเถอะกับกูอ่ะ
เดี๋ยวข่อยไปจัดงานให้แล้วก่อน
ไป
ไปละ
ยิงมาเลยบ่เจ
ฮะ
ยิงมาเลยบ่
บ่ท่านยิ่งบ่ท่านยิ่ง
ไปแม่เข้าไป
บ่
ใจดีอยู่ใจดีอยู่
เข้าไป
ใจดี
อุ้ย อีหามึงเอ้ย มันคือสายลุงแต่บัน หุ่งกินน้ำบ่เหรอ
ว้าว
จะมาอย่างอาจุมา
ดอกร้อยกูเท่าไหร่
นี่ดอกร้อยมาซะแตกดอกร้อยกับสีร้อยไปตอนนั้น
ร้อยบ่ได้กูดึงไว้อยู่อามาเลย
ข่อยยากกับผัวข่อย
พวงไปยัง
นี่ยัง
หิวข่าว
ลูกข่อยก็หิวเขาผัวข่อยนั่นมันสิขายสนามบินเขาจะไปเอาเงินขายสนามบินอยู่
ผู้ใดอ่ะ
บอกหุ้นเส้น
เฮ้ยเฮ้ยโย โย อีปวง แม่มึงบ่ได้จักคนเลย
ได้บ่
บ่ได้จักคน
ได้บ่
บ่
นี่ทำได้บ่เนี่ย
ฮะ
ทำทาไปท่วงนั้นท่วงนี้ละคือหลายภาษาให้น้ำมาผ้ามาซื่อ
เอา กะแม่พามาทวงเงินเนาะ
เป็นหนี้เจ้าของเป็นลูกหนี้บ่แม่นเป็นเจ้าหนี้คอยเป็นเจ้าหนี้ คือเนาะ
เอากะว่าตั้งแต่ละเนาะ
ยามไหนที่จ่าย30,000น่ะ
บ่มีจักบาท
บ่มี
บ่มี
เฮ็ดจังไหนบัดเนี่ย
เอาตัวแม่ไปแลกซะลูกเอาบ่
ฮ่าฮ่าฮ่า หยังก่อ
ไอ้เทละหมื่น
หยังก่อ
สามเทียเทียละหมื่น เอาแม่ก็ได้ลูก
โทษเถอะ
ติ๊ก
อย่าคือดูถูกกูแท้ดูถูกกูแท้มึงดูถูกกู แท้ เดี๋ยวมึงเจอกู
เงี้ยวเงี้ยวเงี้ยว เงี้ยว เป็นหยังยัย จะเป็นหยัง
ผู้ชายหยอกกู แม่ยัง
แหม
อะไร
ผ้าเขาน้ำหากูห้อมทง อีขี่ขา นามึงกับบ๊อบลืนกันกับตูดอก เสนอนาจัง
กูเอา
อันกูรีใส่กับผ้าเขาน้ำหาเห็ด
กูเอานาเนาะ
โอ้ย
มานี่จะไปคิดหลายกระเทยมีมือตายดอก สิพาไปใส่ไส้เนี่ย
ใส่ไส้หาปลาสิ
ใส่ยาในแดงแล้วมันตายไปแล้ว อ่ะสวดสวดนะคะ อ่ะโอ้ ตายจังอ่ะพบกับการแสดงต่อไปตลกหัวกระไดหัวบริหัวกระย่องกระไดขอบคุณค่ะดีหลายดีหลาย